โอเคนะครับก็กลับมาพบกับผม Bird Gamer เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Naruto Storm สี่ นะครับ naruto shippuden Ultimate Ninja Storm สี่ นะครับ ถ้าเรียกชื่อจริงนะนะ ชื่อโคตรยาว มา ภารกิจนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องไปทำตรงไหนนะ เนี่ย แล้วกดให้ดู เนี่ยของรอยยิ้มของคนเป็นอาจารย์เนี่ยครับ ทำภารกิจของอาจารย์ไกลไม่รู้ว่าไปตรงไหนนะ แล้วก็ของซาอิดานะครับอันหนึ่ง แล้วต้องไปหาดูนะครับนอกหมู่บ้านมั้ง เพราะว่าน่าจะมีนอกหมู่บ้านนะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับ หมู่บ้านคุโมะงากุเระ หมู่บ้านนินจาในแคว้น คามินาริโนะนะคุนิ เป็นหมู่บ้านนินจานักรบที่เพิ่มกำลังพร้อม ทำศึกอยู่ตลอดเวลานะ ไปเลย มีหรือเปล่า ไม่มีนะครับกลับทั้งนั้นนะ อยู่ทำถุย อันนี้ล่ะเกาะเต่า ไปเกาะเต่าแล้วกัน มาต้องมาเดินหาอีกนะครับ ไม่มีอีก ให้ตายเถอะไปตรงไหนถึงจะเจอเนี่ย ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่น่าอยู่นะ เอ๊ะเดี๋ยวไปลองไปดูก่อนเผื่อมันอยู่อีกล่ะ มันเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องพลาดนะ มองดูรอบๆดิ เป็นถ้ำ ของแสงอุตสาเลยดีกว่าขนลุกไปดีกว่า หรือว่าตรงนี้กันแน่ ตรงนี้ก็ มีแต่อีกาโง่ๆตัวหนึ่ง ตรวจสอบสิ ได้ตังค์ฟรีเฉยหกร้อยบาท ไม่มีนะครับตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้หาไปเรื่อยๆหาคนจะเจอนั่นแหละ เจอเมื่อไหร่ก็ได้เล่น ภารกิจเลย ไม่มีอีกแล้ว มีเห็ด ตรวจสอบเห็ดดิ หน้ากากหน่วยรับทองแดง ตรวจสอบเห็ดได้หน้ากากรับเฉย เฮ้ยเสียงอะไร เพนเพนมาได้ไงเนี่ย อ่ะนี่นี่นายมีมีดบินเงินไหม ฉันต้องใช้เจ็ดชิ้นน่ะ อ๋อมีนี่หว่า ให้ไปเลยนะ เอาไปโหลด ไม่หวงหรอก ขอบใจนะ ช่วยได้มากเลย ไว้ถ้ามีอะไรจะขอให้ช่วยอีกนะ ตามสบาย ไปตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย เจอแล้ว เจอถึงสองอันเลย เจอของล็อกลีนะ แล้วก็ของอิโนะ ผมทำของล็อกลีก่อนดีกว่า มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย อืม คุยสักหน่อย ครับ แหกแหกเหนื่อย ล็อกลีบอก โย่ ขยันดีนี่ ลีบอก ชิกามารุคุง เฮียโลบอก ว่าแต่นายนี่ว่างเมื่อไหร่ ก็ฝึกวิชาอยู่เสมอเลย ควรจะพักบ้างนะ
はい。
เฮียบอกครับ เรื่องนี้ผมทราบดี
おっせ。
แต่ผมยังอ่อนด้อยนัก ผมอยากจะแข็งแกร่งยิ่ง ยิ่งขึ้นไปอ่ะ
ち。
เฮ้ยเฮ้ย ก่อนหน้านี้เทนเทนก็เพิ่งบอกไปไม่ใช่หรือไง ว่าอย่าแบกรับเอาไว้คนเดียวน่ะ เหตุผลในตอนนั้นน่ะ กับคราวนี้น่ะ มันต่างกันครับ ผม ผมต้องแกร่งขึ้นโดยเร็วครับ เพื่อที่จะก้าวข้ามครูไกไปให้ได้ ก้าวข้ามครูไกเหรอ
おっせ。
ครับ การที่ศิษย์ก้าวข้ามอาจารย์น่ะ นั่นน่ะ เป็นเครื่องหมายแทนคำขอบคุณอันยิ่งใหญ่แก่ผู้เป็นอาจารย์นะครับ เฮ้ย ก็อย่างที่ชิคารุคุงทราบน่ะ อาจารย์ไกในตอนนี้น่ะ ไม่สามารถสู้ได้เลย แต่ความมอง เอ้ย อะไรวะ <laughs> แต่ความ อะไรวะเนี่ย แต่พอมองอาอาแล้วครูไกในตอนนั้นน่ะ ความแข็งแกร่งของครูไกยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของผมเสมอ อย่างนี้เหรอ โอ้โห ที่ใช้ประตูด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้ ที่แบบร่างที่โหดที่สุด ของอาจารย์ไก่ เพื่อที่จะเข้าข้ามครูไก่ในความทรงจำของผมน่ะ ณ ตอนนั้นน่ะ ผมก็มีแต่ต้องมุ่งมั่นต่อไป และสักวันเมื่อเวลาที่ผมสามารถก้าวข้ามครูไก่ได้จริงๆ มาถึง ความขอบคุณทั้งหลายจะต้องส่งไปถึงครูไก่อย่างแน่นอนครับ เออดังนั้นเนี่ย ผมถึงอยากแข็งแกร่งขึ้นเพื่อครูไก่และเพื่อตัวผมด้วย ตัวผมเองด้วย ก็เลยอยากขอให้คุณช่วย ได้โปรดเถอะ เพื่อเป็นคู่ฝึกวิชาให้ผมทีครับ ชิคามารุคุง ขอความกรุณาด้วยครับ ผมอยากจะทำสิ่งที่พอจะทำได้ในตอนนี้ให้เต็มที่น่ะ อย่างนั้นเลย <laughs> จะรับดีไหมเนี่ย ขอมาสักขนาดนี้นะ
そういうことか。
อืม ขอคิดก่อนนะ เอาเป็นว่า ลีทุ่มเท ฝึกฝนเพื่อให้เก่งเหนือไกลนะครับ ไปเป็นคู่ซ้อมให้ลีเพื่อทำให้ความปรารถนาของเขาเป็นจริงกันเถอะ เอาแบบนั้นก็ได้
さて。
จะช่วยก็ได้ จริงจริงเหรอครับขอบคุณมากครับเออ ไม่รู้จะช่วยได้แค่ไหนนะแต่ก็จะลองดูแล้วกัน ครับรบกวนด้วยครับ เอาละถ้างั้นก็
いきますよ。
มาเริ่มกันเลยครับ จัดมา ก็จะทำให้นายแข็งแกร่งขึ้นเอง ชัวหัวเซ่ หัวเซ่เลยทีเดียวพุชโช โยพุชโชอืม ประธานเขาเลียนแบบอืม เอาระเบิดไปกิน พุชโช มีลูกเดียวเอง โอ้จะหนีไปไหนล็อกลี ระเบิดไม่โดนนะ มันก็วิ่งไปจับเฮ้ย โคกลางอากาศนี่นะยันระเบิด กันก่อน ไม่โดนหรอกนะหากกันได้การโจมตีนายช่างหนักหน่วงซะเหลือเกินลีคุ้ง แต่ยังอ่อนเกินไป อึ ปึ๊บจับไม่โดนหรอก โอ้โหโดนเต็มเต็ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ โวเซ่กันเหรอ จุดชุเฮ้ยหลบกันกันก่อน เฮ้ย จับไม่โดน ไม่ทางโดนหรอกเลยคุ้ง ในการ์ตูนนี่โอ้โหลีแบบโคตรเก่งนะครับโคตรเร็วอะบอกเลย มองแทบไม่ทันความเร็วนั้นอะเออเฮ้ยยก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 อุ้ยหลบหลบได้กันเหรอหลบบ้างแล้วกันอืม อันนี้ผมหมดหมดอันที่หลบละเออโง่ไปเข้ามา มันวิ่งมาถึงไหมวะเฮ้ยเกือบถึงยังไม่ถึง เออ เราจะแพ้กันเหรอเนี่ย no มันต้องเอาจริงแล้วล่ะล็อกลี เฮ้ยหนักมาก จับอุ้ยอุ้ยหลบได้แปลงร่าง ยังไม่ทันได้แปลงร่างเลย ไปข้างล่างก่อน เอาจริงแล้วนะ ระเบิดยันระเบิด เฮ้ยปล่อยไม่ได้วะทำไมปล่อยยันระเบิดไม่ได้ เฮ้ยเวรแล้วไง เราแพ้จริงๆนะเนี่ยบอกก่อน เฮ้ยเฮ้ยขาแตกเกือบแตกเออ แพ้เลยครับ ผมไม่เคยแพ้ในเกมนี้นะเพิ่งจะมาแพ้ครั้งแรกนี่แหละ เออเฮ้อนายแข็งแกร่งจริงๆล็อกลี ไม่ต้องฝึกแล้วละมั้ง <laughs> โน่เลยอ่ะเฮ้อ เฮ้อเอาเรื่องแฮะ พอแค่นี้แล้วกันที่กับลูกบอก
まだまだここからですよ。
ยังครับผมยังสู้ไหว ขออีกครั้ง ขอกรุณาอีกครั้งนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่เหนื่อยเลยเหรอ เอาอีกทีก็ได้มั้งถ้างั้น โห เอาแรงขึ้นมาจากไหน เอ้าเราร้อนให้มากกว่านี้ มาต่อกันเลยนะครับ ให้ตายสิ เอา อยากจะลุยแล้วนะครับเออ มันไม่ได้บังคับแพ้เราแพ้เองนี่หว่า นึกว่ามันบังคับแพ้สิ มา ตอนนี้เราจะชนะให้ได้ เฮ้ยหลบ เอาระเบิดไปแดก ลดนิดเดียวเอง อย่างนี้ก็ ลืมใช้เคาน์เตอร์ไปเลย เสยขึ้นแล้วคอมโบต่อกลางอากาศ ปึ๊บโยโย โย หมดแล้วสินะ เกตเป็นขอนไม้ของแก โย แปลงร่างเอ้ยช้าพลังก่อน เฮ้ยไม่ให้จับหรอก ไม่โดนเฮ้ยกระโดดกระโดดหนีไม่ทันเฮ้ยโซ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 หลบได้อีกแล้ว เอานี่ไปกินเฮ้ยหลบได้หลบเก่งเหลือเกิน คาถาเงาเลียนแบบ โย โอกาสใช้ท่าไม่ตายเพื่อเด็ดศึกเนี่ย มีนะ เคาน์เตอร์ไหม ไปลองเคาน์เตอร์ดูฟึบชุบนี่ติดด้วย ลองใช้ดูถ้าไม่ตาย ไม่โดนหลบได้กะอยู่แล้วเชียว งั้นก็เอานี่ไปกิน เรียบร้อย พอได้ซึก ชิคาถาเรียกเงา ที่นั่นคือหลุมศพฝังของแก เอ้ยหลุมฝังศพของแกนะ จับชนะแล้ว <laughs> ย่าลีถึงกับร้อง
やっと終わったか。
จบสักที
これでのんびりできるぜ。
นาราชิกามารุผู้นี้ไง เป็นนินจาที่แบบอัจฉริยะที่สุดแล้วนะ ในเรื่องของนารูโตะ ไอ คิว เกินสองร้อยอ่ะ ไม่โคตรโหดจะฉลาดเกินไปละ มา ยอมหรือยัง อือฮึเออเก่งจริงๆอ่ะ ผมแพ้แล้วสินะครับเออ นายเนี่ย ฝึกวิชามาตลอดเลยใช่ไหมเหรอเอ้ยไม่ใช่เหรอ เลยไม่ใช่เหรอนะครับ ดูเหนื่อยสะสมมากกว่าที่คิดนะ ถึงอย่างนั้น ก็ยังแพ้ ผมเนี่ยยังพยายามไม่มากพอจริงๆด้วย นะ อย่าใจร้อนสิ ถ้านายใจร้อนจนได้รับบาดเจ็บที่พยายามมาทั้งหมดก็ไม่มีความหมายนะ ไม่ครับ ผมไม่ได้ใจร้อนสักหน่อย ผมแค่มุ่งมั่นที่จะ แกร่งขึ้นเท่านั้นเอง ของแบบนั้นมันควรจะวางแผนก่อนนะ เพราะถึงจะฝึกซ้อม อย่างไร้ทิศทางอ่ะไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีความหมายอ่ะ ว้า วัยรุ่นจงเร่าร้อน วิ่งเข้าร็อกลีนะครับโอ้วิ่งไปไหนวะ ให้ตายสิ เพิ่งบอกไปแป๊บเมื่อกี้เอง ก้าวข้ามครูไกเหรอ ถ้าเป็นลีก็อาจเป็นไปได้นะเนี่ย แต่เท่าที่ดูจากตอนที่ประมือกัน เวลานั้นที่คง ที่ว่าคงอีกไม่นานแล้วล่ะนะ กลุ้มใจอะไรอยู่เหรอวัยรุ่น หืม ใครวะ ใครเรียก เฮ้ย ฮะอาจารย์ไก่โอ้โหปิงปิงส่งแววตา ครูไก่ คิดเรื่องลีอยู่เหรอ เห็นเหรอครับ อืม เห็นตอนพวกเธอประมือกันทั้งหมดเลย หมอนั่นฝึกฝนอย่างไม่ลดละ เพื่อที่จะก้าวข้ามครูไก่สินะครับ ตามนั้น หมอนั่นเป็นศิษย์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะ ลีจะต้องก้าวข้ามฉันได้อย่างแน่นอน ใช่ในอดีตไม่ไกลนี่แหละไม่สิ เออในอนาคตอีกไม่ไกลนี่แหละไม่สิบางที อาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้ฮ่าฮ่าฮ่า เออผมเองก็ยอมรับในความสามารถของลีนะ แต่ว่า คุณดูมั่นใจมากเลยนะครับ ฮึ อะไรเฝ้ามองเข้ามาตั้งแต่เมื่อก่อน เราต้องคิดแบบนั้นอยู่แล้วล่ะ ลีเนี่ยเป็นผู้ชายที่หากตั้งเป้าแล้วจะมุ่งมั่นต่อไป อย่างสุดแรงจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายนะ ใช่ สู้จนกว่าที่สุดเหมือนกับตอนนั้น ลีได้พุ่งเข้าไปใส่เป้าหมายจนสุดแรง ในตอนนั้นเหรอ อ๋อที่สู้กับ เนจิหรือเปล่า งั้นเริ่มฝึก อันเล่าร้อนแล้วกันเริ่มฝึกการฝึกอันเล่าร้อนแล้วนะ ครั้งนี้ ก็จุดเพลิงในใจแล้วขัดเกลาฝีมือซะ ฟังนะ คิดซะว่าการฝึกจะไม่จบลงจนกว่าฉันจะพอใจ ครูไก่ ต้องฝึกถึงขนาดไหนครูไก่ถึงจะพอใจล่ะครับ จนกว่าจะโค่นฉันที่เอาจริงแล้วได้ จนแกร่งขึ้นขนาดที่โค่นฉันลงได้ซะ ครับ พูดอะไรแปลกๆอีกแล้ว พวกหนูในตอนนี้เนี่ยจะไปโค่นครูไก่ได้ยังไง
やれやれ。
ก็พูดอะไรแปลกๆทุกทีแหละสองคนนี้เออ อย่าไปใส่ใจเนจิบอก มันก็เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนจิบอก อาจารย์ไก่บอกเอ้าการฝึกอันเล่าร้อนจะเริ่มแล้วนะ โยสิ เข้ามาเลย ให้เราต่อสู้กันเหรอ อ๋อให้เราเล่นเป็นอาจารย์ไก่นะ ห้ามใช้ท่าไม้ตายอีกต่างหากโอ้ ห้ามนู่นห้ามนี่เยอะแยะไปหมดเลย กับลูกศิษย์ทีนะคงใช้ท่าไม้ตายไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้นี่หว่าลืมไป <laughs> ย่อย่อ โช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 ไรเฟิล เอานี่ไปกินเอานี่ไปเอนตี้ เฮ้ย หมูท่าวิ่งซะก่อนท่าวิ่งของอาจารย์ไก่เฮ้ยเฮ้ย โอบานสถานภพ ยูโตโตโท หลบก่อนปุ๊บถอยหลัง เคาน์เตอร์ วิ่งเข้ามาหาเคาน์เตอร์แบบดื้อๆก็ต้องเจอแบบนี้อุ้ยอุ้ยช่วยกัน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 มีดกันอากาศเฮ้ยวิ่งหลบได้หมดเนจิอืมเอาระเบิดไปกินยังอ่อนนะเนจิคุง เฮ้ย ล็อกลี่ ศิษย์รักของอาจารย์เฮ้ยโยโอ้โหโย โยโยโยชูโชโชหลบได้อีก เนจิสวยมาก ทำงานเป็นทีมกันดี เอานี่ไปกิน เตะลูกศิษย์ก่อนนี่เนี่ย โย โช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  โคตรเท่ ชุบชุบท่านี้ตอนในการ์ตูนนะมันใช้กับคิซาเมะใช่ไหมที่เป็นแสงอุษาน่ะ ชุบชุบชุบผมอยากได้ชุดแสงอุษาไม่รู้หาซื้อได้ที่ไหน อยากได้สักตัว โยโยโยเสยฟูโอ้ท่อหายตัวไป อย่างนี้นะเฮ้ยไม่โดน อย่างนี้ซะให้ยากเลย เฮ้ย เอานี่ไปกินจังหวะเหมาะแล้ว เฮ้ยเนจิมารับแทน สุภาพบุรุษจริงๆเนจิ งั้นก็คราวนี้ไม่น่าพลาด ปึ๊บล็อกลี่ สิทธิ์รักต้องโดนลูกเตะสุดรักเข้าเราร้อนเข้าไปสิถึงจะพอใจเฮ้ยอืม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 ไม่หลบเหรอ ไม่ยอมหลบฮะ แปลงร่างแล้วเฮ้ย ลีมันแปลงร่างแล้วจะสู้ความเร็วนี้ได้เหรอลี เฮ้ย เอาไปอีก เฮ้ยไม่โดนเร็วมากเร็วจริงๆโอ้ เร็วเร็วเกินคาดฮะ ปิ้งปิ้งปิ้งปัดดาวกระจายให้หมด ผู้โชค เฮ้ยเข้ามาเนจิ ฮึบเอานี่ไปกิน โดนไหมโดนด้วยอืม ไปชาร์กละ ดูทรงผมซะก่อน สมกับเป็นอาจารย์ลูกศิษย์จริงๆย่อ เนจิบอกเออกระเด็นโอ้ กระเด็นลงน้ำไปเลย ได้เหงื่อกำลังดีฉันพอใจแล้วล่ะ แรงเอสเลยทีเดียว ผมว่าผมทำทีละ mission แล้วกันนะ แต่ในแต่ละ part นะ ว่า mission mission หนึ่งมันก็คุยกันนานอยู่ครับ มา แฮกแฮกเหนื่อยกันเลยทีเดียวลูกศิษย์ข้า อืม พอเท่านี้ละกัน เนจีบอกเฮ้อเหนื่อย ฝึกอะไรไร้สาระอีกแล้ว เทนเทนบอกฝึกจบแล้วเหนื่อยจัง ยังไม่จบหรอกครับลีบอก เอ๊ะ การฝึกน่ะยังไม่จบหรอกนะครับ เนจิเทนเทน ลืมไปแล้วเหรอครับ อุไกบอกว่าจะไม่พอใจจนกว่าจะโค่น ฉันที่เอาจริงได้แล้วน่ะ แล้วยังบอกว่าการฝึกจะยังไม่จบลงจนกว่าครูจะพอใจสรุปคือการฝึกนี่น่ะ ยังคงดำเนินต่อไปครับ เทนเทนบอกแล้วแล้วนายก็ดันไปจริงจังกับเขาอีกเออ กายบอกเลียที่พูดเมื่อกี้ก็พอปลุกใจให้เธอสู้ ให้เธอรู้สึกฮึกเหิมเฉยๆนะ เพราะงั้นนะครับครูไก่ ช่วยปะมือกับผมอีกอีกสักครั้งอะ คราวนี้แหละผมจะทำให้ครูไก่เอาจริงได้ให้ได้ ให้ดูเอาเถอะจะสลบสลบไปแล้วเห็นไหม พูดไปทางขาดคำ ลี่ หลบไปซะละเฮ้ย เป็นลมเหรอ แล้วก็ย้อนมาปัจจุบันนะครับ พุ่งเข้ามานับครั้งไม่ถ้วนนะ เพื่อโค่นฉันลุกขึ้น แล้วก็ล้มลง หลายต่อหลายครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นจิตวิญญาณของเธอ ก็ไม่เคยหักโค่นลงเลย ถึงเธอจะไล่ตามแผ่นหลังของฉันมาอย่างสุดชีวิต ใช่เธอน่ะซื่อตรงและมีความมุ่งมั่นอุตสาหะ ตัวเธอที่ซื่อตรงและพยายามสุดกำลังน่ะ จะต้องเหนือกว่าฉันได้แน่นอน คนแบบเธอ ได้ตั้งเป้าหมายที่ก้าว ข้ามฉัน แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่ลดไม่ลดละ ลีที่มีเป้าหมายนั้นแข็งแกร่งนะ ชิกามารุเอ้ย ลีคงจะก้าวข้ามฉันได้เร็วๆนี้แหละ นี่เป็นเรื่องที่ฉันมั่นใจที่สุดนะ ทำไมถึง เพราะหมอนั่นเป็นอัจฉริยะ อัจฉริยะด้านอุตสาหะไงล่ะ คนที่ อุตสาหะนะ มีสิทธิ์ที่จะ ทำฝันให้เป็นจริง คนที่มุ่งมั่นอุตสาหะอย่างหนัก แกร่งพอที่จะทำฝันให้เป็นจริงได้ และคนที่อุตสาหะยิ่งกว่าใครนั้น มีทั้งสิทธิ์ และความแข็งแกร่งพอที่จะ ทำฝันให้เป็นจริงได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นลีจะต้องก้าวข้ามฉัน ก้าวข้ามและมุ่งหน้าต่อไป วิ่งวิ่งวิ่ง ชิคารุบอกคงงงเลย พูดเรื่องที่ตัวเองจะโดนก้าวข้ามไปพางยิ้มไปพาง ได้หน้าตาเฉยเลยฮะ เออ อาซึมะ อาซึมะนะครับ โดนแสงพวกแสงอุตสาฆ่าตาย จะว่าไป ตอนนั้นคุณเองก็ยิ้มสินะ เป็นไงเข้าใจความหมายที่ฉันต้องการจะสื่อขึ้นมาหน่อยหรือยังอะ ผมไม่เคยรู้ในฐานะอาจารย์นะ ก็เลยยังไม่มีความรู้สึกแบบครูไกอะ แต่ว่า ความหมายของรอยยิ้มของคนเป็นอาจารย์น่ะ ผมว่าผมเข้าใจนะครับ งั้นเหรอ
見ていてください。
โอ้ชักเลือดร้อนขึ้นมาแล้วเป้าหมายคือก้าวข้ามครูไก มันตะโกนอะไรขนาดนั้นวะน่ะ ลีนายต้องตอบสนอง ความคาดหวังของคุไกให้ได้นะ ถ้าเป็นนายต้องทำได้แน่ ใช่ไหมล่ะ เออ จบไปแล้วหรือเปล่า จบแล้วมั้ง แหมเสร็จไปแล้วภารกิจหนึ่งนะครับ สำเร็จรู้เรื่อง
いろいろと勉強になったぜ。
ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลย นะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบคลิปของผมก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมาตลอดนะ และขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย